หมู่บ้านห้วยลึกตั้งอยู่กลางหุบเขา โอบล้อมด้วยป่าทึบและทุ่งนาเขียวขจี เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ผูกพันกับความเชื่อเก่าแก่ แต่สิ่งที่ทำให้ห้วยลึกแตกต่างจากหมู่บ้านอื่นๆ คือ ทางสามแพร่ง ทางดินแคบๆ ที่แยกเป็นสามทางณกลางหมู่บ้าน ตรงจุดนั้นมีศาลไม้เก่าๆ ตั้งอยู่ใต้ต้นโพขนาดใหญ่ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าที่นั่นคือทางผีผ่าน ไอ้แดง หนุ่มฉกรรจ์วัยยี่สิบต้นๆ เป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาเคยไปทำงานในเมืองใหญ่มาหลายปี เพิ่งกลับมาอยู่บ้านเมื่อไม่นานมานี้ แดงมักจะหัวเราะเยาะเมื่อใครพูดถึงอาถรรพ์ของทางสามแพร่ง เรื่องงมงายทั้งนั้น เขาว่า คืนหนึ่ง หลังงานบุญของหมู่บ้าน แดงดื่มเหล้าไปหลายจอกจนรู้สึกมึนตึง เขากำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งต้องผ่านทางสามแพร่ง ดวงจันทร์คืนนั้นถูกเมฆบดบังจนมืดมิด มีเพียงแสงจากตะเกียงดวงเดียวที่แขวนอยู่หน้าศาลเก่าๆ ส่องสลัวสลัว เมื่อแดงเดินมาถึงทางสามแพร่ง ความเย็นยะเยือกที่ผิดปกติก็ซึมผ่านเสื้อผ้าเข้ามาถึงกระดูก แดงชะงักฝีเท้าอย่างไม่ตั้งใจ เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากความมืดมิดรอบตัว โธ่เอ้ย จะมาทำเป็นขนหัวลุกอะไรวะ แดงพยายามพูดเสียงดังเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวที่เริ่มก่อตัว แต่ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ ดังมาจากทิศทางของศาล เสียงนั้นแหบโหยและเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย แดงแข็งใจก้าวเดินต่อไป แต่เมื่อเขาผ่านศาลไปได้ไม่กี่ก้าว เขาก็ต้องหยุดกึก ร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางทางที่เขาจะเดินผ่านไป ผมยาวสยายจนแทบมองไม่เห็นใบหน้า เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นชุดไทยโบราณสีขาวซีดจาง หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ไม่มีแววตาใดๆ ริมฝีปากเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุก แดงรู้สึกเหมือนเลือดในกายแข็งตัว เขาจะวิ่งหนีก็ทำไม่ได้ ขาของเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มา อยู่เป็นเพื่อนกันนะ เสียงของหญิงสาวแหบพร่า ฟังดูเหมือนกระซิบจากก้นบึ้งของบ่อลึก จู่ๆแสงตะเกียงหน้าศาลก็วูบดับลง ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง แดงได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆหลายคู่กำลังวิ่งเข้ามาหาเขาจากทางทั้งสามแพร่ง เสียงหัวเราะที่ฟังเหมือนเสียงโหยหวน ดังสะท้อนก้องในความมืดมิด เขาเห็นเงาดำทะมึนหลายร่างกำลังโอบล้อมเข้ามาหา แดงกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขาก็ถูกกลืนหายไปในความมืดมิดนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านห้วยลึกพบร่างของไอ้แดงนอนหมดสติอยู่กลางทางสามแพร่ง ไม่มีร่องรอยบาดแผลใดๆบนร่างกาย แต่ใบหน้าของเขาซีดเผือด ในตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดผวาอย่างที่สุด เมื่อแดงฟื้นขึ้นมา เขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เขาไม่พูดจา ไม่หัวเราะ และไม่กล้าออกนอกบ้านในยามค่ำคืนอีกต่อไป ทุกครั้งที่ใครพูดถึงทางสามแพร่ง แดงจะตัวสั่นเทิม และจ้องมองไปยังทิศทางนั้นด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา เขาไม่เคยเล่าว่าเขาเห็นอะไรในคืนนั้น แต่ชาวบ้านทุกคนก็รู้ดีว่า ไอ้แดงได้เห็นและได้เจอกับบางสิ่งที่อาศัยอยู่ณทางสามแพร่งแห่งนั้นแล้ว และตั้งแต่นั้นมาทางสามแพร่งก็ยิ่งทวีความเงียบสงบและน่ากลัวยิ่งขึ้นในสายตาของชาวบ้านห้วยลึก